สวัสดีครับผมเอก AEK นะวันนี้ผมเนี่ยจะมาหาเล็กนะ เล็กกับต้นกล้าเนี่ย มาเล็กบอกผมเมื่อเช้าเนี่ยว่าเล็กเนี่ยจะมาหาลุงคนที่อยู่บ้านร้างนี่นะที่เล็กมาเคยมาหาน่าจะเมื่อวานนี้เปล่าไม่รู้นะน่าจะเมื่อวานตอนเช้าที่เล็กมาหา แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเล็กก็มาอีกนะน่าจะเอาอะไรมาให้ ลุงเขากินหรือเปล่าเลยที่อย่างที่บ้านร้างนะ ก็ ผมเนี่ยก็จะมาตามหานะเพราะโทรหาก็โทรหาไม่ติดนะแล้วก็หายไปตั้งแต่เช้าแล้วผมก็เป็นห่วงทั้งสองคนนะเพราะมากับน้องต้นกล้าด้วย ผมก็จะจะเดินเข้าไปที่ทางข้างในบ้านร้างนะข้างในนู่นเลยนะ มันต้องเข้าไปไกลอยู่นะเพราะที่เนี่ยมันไม่มีคนอยู่ที่เนี่ยมาเนี่ยประมาณเกือบสิบปีแล้วนะ โอ้เราเข้ามาไกลมากเลยตอนนี้ก็รถผมเนี่ยผมจอดด้านล่างด้านนอกนู่นนะ ผมก็เดินเข้ามานี่สักพักนะแล้วผมเนี่ยจะเดินเข้าไปที่บ้านร้างนะไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยจะอยู่ที่บ้านร้างหรือเปล่านะ โอเคไปท่านผู้ชมผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปเลยนะโอเคไป โอเคครับพี่พี เอฟ ซี นะวันนี้ก็ผมเนี่ยจะรีบเดินทางเข้าไปเลยนะ ที่ เล็กเนี่ยได้บอกผมนะ มันมีบ้านร้างอยู่สองหลังนะท่านผู้ชม พี่ เอฟ ซี ถ้าพี่พี เอฟ ซี จำได้เนี่ยมันจะมีหลังที่ผมเคยเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นหลังไหนนะ ผมนี่ก็จะเดินเข้าไปดู ผมจะไปดูหลังที่ผมยังไม่เคยไปก่อนแล้วกันนะ หลังนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่เล็กบอกนะเพราะเล็กบอกผมน่าจะไม่เคยไป อากาศร้อนมากๆเลยพี่พี เอฟ ซี นะ ดูเนี่ย เล็กเนี่ยหายไปกับต้นกล้าตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วผมเนี่ยติดต่อไม่ได้นะ ข้างในเนี่ยสัญญาณไม่มีนะ ด้านตรงเนี้ยยังมีอยู่นะถ้าเข้าไปข้างในด้านในนู่นนะมันจะไม่มีสัญญาณแล้วนะ ผมก็ รีบเข้ามา ผมจะล้างหน้าสักแป๊บนึงครับเพราะผมเดินเข้ามาเนี่ยไกลแล้วนะ รถเข้ามาได้แค่ตรงข้างหน้านี่เองนะ ดูปลานะท่านพี่ เอฟ ซี นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่าปลาเนี่ยเยอะมากเลยนะ พวกปลาซิวนะปลาซิวปลาสร้อยนะ เยอะมากถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย พวกเพื่อนๆผมเนี่ยจะมา หาปลากินตรงแถวนี้เลยนะพวกปลาพวกนี้เอาไปทำพวก น้ำพริกเนี่ยอร่อยมากเลยนะ โอเคไปผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปหาเล็กกับน้องต้นกล้าต่อนะ ไม่รู้ว่าเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ เพราะว่าเล็กกับต้นกล้าเนี่ยผมโทรหาไม่ติดนะผมว่าคาดว่าน่าจะสัญญาณไม่มีนะ แล้วหายไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วบอกบอกผมว่าเนี่ยแค่จะมา หาลุงเฉยๆนะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้พี่ เอฟ ซี นะ เมื่อกี้มันผมจะได้ยินเสียงอะไรเดินอยู่ ในนี้นะ ผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปที่บ้านร้างด้านบนนู้นก่อนนะพี่พี เอฟ ซี นะ ถ้าไม่เจอแล้วต้นกล้ากับน้องเล็กแล้วเนี่ยผมจะกลับไปเดินไปทางด้านนู้นนะ บ้านร้างที่ผมเคยไปนะแต่บ้านร้างเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะด้านเนี่ย แต่เล็กบอกให้เดินตามทางไปเรื่อยๆนะเพราะทางที่เก่าๆเนี่ย ให้เดินตามไปเรื่อยๆนะ เล็กบอกผมเมื่อเช้าเนี่ยให้ให้ผมมันมีอะไรสักอย่างนะ มีลุงลุงอาศัยอยู่นะ ถ้าลุงคนนั้นนะผมก็ไม่เคยเจอด้วยเล็กเนี่ยไม่เคยเจอด้วยเล็กมาเจออยู่ครั้งเดียวนะ ปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะเพราะติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้ สี่ผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปเรื่อยๆนะเดินทางเข้าไปก่อน ผมก็ต้องเดินช้าๆเพราะผมไม่เคยมาถ้าทางนี้ ที่ผมเคยมาเนี่ยเข้าไปด้านในโอ้เลยนะข้างในข้างในนู้นเลยนะที่ผมเคยมาแต่ทางเนี้ยผมเนี่ยไม่เคยมานะ จะเดินไปดูนะ นี่นะพี่สิ เขาเนี่ยก็ รั้วพวกเนี้ยเขาทำรั้วด้วยนะ น่าจะเก่ามากๆ ผมว่านี่น่าจะเป็นทางนี้ที่เล็กบอกผมไว้นะ ผมอยากเข้ามา เพราะเหมือนผมจะเจอแล้วนะ บ้านหลังนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ จะเดินเข้าไปดูนะ เพราะมันมีบ้านร้างสองที่ที่เล็กบอกนะสองหลังที่เนี่ย มันจะมีฝั่งด้านนู้นนะหลังหนึ่งแล้วก็ตรงนี้นะน่าจะตรงนี้ที่เล็กบอกนะ ผมเนี่ยจะลองเข้าไปสำรวจดูนะ เล็กเนี่ยน่าจะมาที่นี่นะถ้าไม่ที่นี่ก็อีกบ้านหลังหนึ่งนะ ครั้งแรกเนี่ยที่ผมเข้ามาที่นี่นะ ดูนะ ที่นี่เงียบมากเลยนะ ดูนะ แล้วผมยังไม่ได้เหมือนไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ ประตูนี่มันปิดอยู่นะ จะลองเคาะดูนะมีคนอยู่หรือเปล่า มันเปิดไม่ได้นะ เล็ก ต้นกล้า ประตูเนี่ยมันล็อกนะผมก็ไม่รู้ล็อกหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยมาครั้งแรกนะ ประตูนี้มันก็ไม่ได้ล็อกนะ อ๋อห้องนี้มันล็อกไม่ได้นะ มันเดี๋ยวห้องนี้มันจะล็อกนะ เพราะกรประตูนี้มันก็ไม่ได้ล็อกนะ นี่มาดูด้านหลังนะ โอ้โห เล็ก เงียบมากเลยนะ อากาศบรรยากาศเนี่ยวังเวงมากเลยนะ ร้างมากเลยนะ ที่เล็กบอกผมเนี่ยบ้านร้างเนี่ยที่น่าจะที่นี่เลยนะ แล้วเล็กกับต้นกล้าเนี่ยอยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะผมจะลองไปดูบ้านหลังหนึ่งนะเพราะเล็กกับต้นกล้าเนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วตอนนี้ยังโทรไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้ผมเข้ามาในสัญญาณผมก็ไม่มีแล้วนะ โทรหากันไม่ติดเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คิดว่าที่นี่เป็นตู้กระจกไม่มีคนจะ มันจะมีรอยมีคนมามากกว่านะ เพราะกระจกเนี่ยมันไม่ได้แตกนะพี่พี่นะกระจกนี้มันอยู่นี่นะ มันจะมีคนมาถอดแล้วเข้าไปดูนะ มีคนมาสำรวจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ น่าน่าเล็กเนี่ยพวกเล็กน่าจะมาเคยมาแล้ว เคยเข้ามาสำรวจกันแล้วนะ แล้วผมเนี่ยมาก็ไม่เจอนะ แล้วโทรมาเนี่ยมีบ้านมีห้องล็อกห้องหนึ่งนะ แล้วประตูนี้ประตูนี้เหมือนน่าจะเป็นห้องห้องครัวเมื่อกี้นะ ที่ล็อกไว้นะ เหมือนน่าจะไม่มีใครอยู่นะที่เนี่ยเพราะที่นี่เงียบมากเลยนะ อากาศบรรยากาศนี่วังเวงมากเลยนะ ถ้าไม่มีคนอยู่นะผมเนี่ยจะไปสำรวจอีกหลังหนึ่งนะ เพราะที่นี่เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะ น่าจะเป็นหลังนี้ที่นี่หลังนี้ที่เล็กบอกว่ามีหลังมีบ้านร้างอีกหลังนะแต่ว่าอีกหลังหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะ โอเคไป จะกลับไปดูหลังนั้นนะ โอเคพี่ เอฟ ซี ผมว่าเนี่ย <coughs> เค พี พี เอฟ ซี ผมว่าเนี่ยจะไปดู อีกหลังหนึ่งนะ เพราะว่าผมมาเนี่ยไม่เจอพวกเล็กเลยนะ ว่าอยู่หลังนู้นหรือเปล่านะเพราะตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้วนะ ผมไม่เจอพวกเล็กกับ น้องต้นกล้าเลยนะ ผมจะไปสำรวจอีกหลังทางด้านนู้นนะ ไม่รู้ว่าเล็กกับต้นกล้าไปหลังนู้นหรือเปล่า เพราะถ้าไปเนี่ยก็ไม่น่าจะทั้งวันแบบนี้นะ เพราะผมมาเนี่ยก็ได้แต่สายๆเที่ยงๆแล้วนะ ผมมาตามเนี่ยผมก็มาตั้งได้สักพักหนึ่งละ ผมเดินดูเมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่มีอะไรนะ บ้านหลังเมื่อกี้เนี่ย เพราะเหมือนจะมีบ้านมันจะมีห้องล็อกห้องเดียวนะที่เหลือเนี่ยมันก็เปิดแต่ก็กระจกแตกหมดเลยนะ แล้วผมก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วยนะแต่ที่เนี่ยผมเคยมาที่เนี่ยสองครั้งแล้วนะ บ้านหลังหนึ่งเนี่ยเพราะผมไม่รู้ว่าหลังนั้นน่ะ มันมีหลังตรงนั้นด้วยนะผมก็คิดจะไปไกลด้วยนะแต่ผมเดินไปเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะมันไม่ได้ห่างกันมากนะ ที่เนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ย ระแวงมากเลยนะ ดูนะพี่สิ ผมเนี่ยจะเข้าไปสำรวจดูนะ ว่าประตูมันก็ไม่ได้ปิดนะถ้าเล็กอยู่เนี่ยเล็กน่าจะออกมานะเล็ก เล็ก ต้นกล้า ไม่มีคนอยู่นะ พวกเขาสองคนเนี่ยหายไปที่ไหนไม่รู้นะ ไม่เจอจริงๆนะ ผมว่าเนี่ย ผมเดินทางกลับดีกว่านะ แล้วก็ไปหาที่มีสัญญาณแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าไม่ยังไม่กลับมาจริงๆเนี่ย ผมคงจะเรียกหาบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆว่าให้มาช่วยกันตามหาดีกว่านะ เพราะตอนนี้อากาศมัน ตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วนะ เย็นมากๆแล้ว แดดนั้นเริ่มไม่มีแล้วนะพี่ซีนะ โอเคพี่ซีผมเนี่ยเป็นห่วงทั้งสองคนมากเลยนะ ก็มาหาแล้วก็ยังหาไม่เจอด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาสองคนเนี่ยไปบ้านร้างที่ไหนกันนะ แต่บอกที่เล็กบอกผมเนี่ยน่าจะเป็นที่นี่แหละนะแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหน ไม่รู้ว่าหลังไหนนะแต่ว่าหลังนั้นนะผมไปสำรวจมาแล้วนะ มันก็ไม่เจอนะผมไม่ไม่เห็นอะไรเลยนะ ตรงที่นั้นเงียบมากเลยนะ เงียบทั้งสองหลังผมผมมั่นใจว่าน่าจะไม่มีคนอยู่นะแต่หลังนั้นนะผมก็มาทีไรวังเวงทุกทีเลยนะ หลังที่ไปมาเมื่อกี้เองเลยนะ วังเวงมากเลยตรงนั้น นี่ ผมคงจะเดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้วเพราะแล้วผมหาพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่เจอด้วยนะ ผมเนี่ยเดิน เดินกลับไปที่รถก่อนนะ โอเคผมเนี่ยจะกลับไปที่รถเลยนะ ผมข้ามมาจากทางน้ำด้านนู้นนะรถมันไปไม่ได้ ไปจอดรถไว้ข้างนอกด้านนู้นนะพี่ตีนะ แล้ววันนี้ต้นกล้ากันเล็กเนี่ยผมไม่เจอจริงๆนะหายไปไหนไม่รู้นะ ผมก็เป็นห่วงนะผมเป็นห่วงผมก็เลยต้องมาหานะ เพราะว่าติดต่อไม่ได้ด้วยนะ ถ้าตรงนี้มีสัญญาณแล้วเนี่ยผมสักพักเนี่ยถ้าผมกลับไปถึงที่รถเนี่ย ผมเนี่ยจะโทร โทรหาเล็กนะ แล้วก็ลองโทรหาดูว่าจะโทรติดหรือเปล่า รถผมน่าจะอยู่ตรงนั้นบนนี้นะ อ๋อนี่จะอยู่ตรงข้างบนนะ ทางละ ผมเนี่ยจะลองโทรดูว่าจะโทรเล็กติดหรือเปล่านะ เพราะเล็กเนี่ยก็ยังไม่โทรกลับมาหาผมเลยนะเพราะผมโทรไปเนี่ยหลายรอบแล้ว รถผมเนี่ยน่าจะจอดทางด้านนู้นนะ ตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยนะ เดินกลับมาเนี่ยไกลมาก โอเคพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองโทรหาเล็กดูก่อนนะว่า เล็กเนี่ยกลับมาหรือยังหรือว่าโทรติดหรือเปล่า ตรงนี้นะต้นไทรนะ โอเค ผมกลับไปที่รถกันแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยลองโทรหาเล็กดูนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมเนี่ยก็ เดินกลับมาจะถึงรถแล้วนะ ไปเนี่ยวันนี้ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าเล็กกับน้องต้นกล้าเนี่ยหายไปไหนนะ โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่านะ แล้วก็ถ้าน้องต้นกล้ากับเล็กยังไม่กลับมาเนี่ยผมคงจะต้องให้ชวนเพื่อนๆเนี่ย มาตามหาอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ลองกลับไป ที่บ้านดูก่อน กลับไปคุยกันที่บ้านดูเพราะเล็กเนี่ยหายไปกับน้องต้นกล้าเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะ เหนื่อยมากเลยนะวันนี้ เดินทางเนี่ยเหนื่อยเข้าไปบ้านร้างเนี่ยมันเข้าไปอยู่ลึกมากเลยนะ แล้วรถเนี่ยเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ พอมีพวกแม่น้ำกั้นอยู่นะ มีน้ำลำธารเล็กๆแค่นี้เดี๋ยวก็เดินมันก็ข้ามไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค ผมจะขอตัวลาก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคไปผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะโอเคครับสวัสดีครับ